Learn Thai happily. สวัสดีครับ Hello everyone. Welcome to Learn Thai Happily with me ครูซัง This video I'm going to teach you about this news. ศาสนากับสิ่งมีชีวิตต่างดาว ศาสนา means religion กับ means and สิ่งมีชีวิต means life ต่างดาว means alien หลายศาสนากล่าวว่าชีวิตบนโลกนั้นพิเศษ หลายศาสนา means many religions กล่าวว่า means say that ชีวิตบนโลก means life on earth นั้นพิเศษ means is special บางศาสนากล่าวว่าพระเจ้าสร้างโลกหลายใบ บางศาสนา means some religions กล่าวว่า means say that พระเจ้า means God สร้าง means makes โลก means worlds หลาย means many ใบ is a classifier for worlds สิ่งมีชีวิตสามารถอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นได้เช่นกัน สิ่งมีชีวิต means life สามารถอยู่ means can be บนดาวเคราะห์ means on planets ดวงอื่น means other ได้เช่นกัน means too นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเราจะพบมนุษย์ต่างดาวในไม่ช้า นักวิทยาศาสตร์ means scientists เชื่อว่า means believe that เราจะพบ means we will meet มนุษย์ต่างดาว means aliens ในไม่ช้า means soon มันจะไม่เป็นปัญหาต่อศาสนา มันจะไม่ means it will not เป็นปัญหา means be a problem ต่อศาสนา means for religions หลายคนเชื่อว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ต่างดาวด้วย หลายคนเชื่อว่า means many people believe that พระเจ้า means God สร้าง means makes มนุษย์ต่างดาว means aliens ด้วย means too. Let's read the news together. หลายศาสนากล่าวว่าชีวิตบนโลกนั้นพิเศษ หลายศาสนากล่าวว่าชีวิตบนโลกนั้นพิเศษ บางศาสนากล่าวว่าพระเจ้าสร้างโลกหลายใบ บางศาสนากล่าวว่าพระเจ้าสร้างโลกหลายใบ สิ่งมีชีวิตสามารถอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นได้เช่นกัน สิ่งมีชีวิตสามารถอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นได้เช่นกัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเราจะพบมนุษย์ต่างดาวในไม่ช้า นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเราจะพบมนุษย์ต่างดาวในไม่ช้า มันจะไม่เป็นปัญหาต่อศาสนา มันจะไม่เป็นปัญหาต่อศาสนา หลายคนเชื่อว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ต่างดาวด้วย หลายคนเชื่อว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ต่างดาวด้วย This is the news that you learn with me. If you love learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel, Learn Thai Happily with me, ครูสตาง and please follow my Facebook page and my Instagram as well. Thank you so much for learning Thai with me today. I hope to teach you again in the next video. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.